อุ๊ย
เฮ้ยเชี่ยเอาแล้วลั่นแล้ว
โอ้โหเปลืองกระสุนเลยเฮีย
เตรียมพร้อมเลยมีคนแน่นอน
กลัวกระสุนแดงลงแล้วตอนเนี้ย ระวังด้วย
โอเค
อะไรนะ
มีเสียง
เสียงแน่นๆเลย
โอเค มีคน
รู้ได้ไง
สแกนเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
มันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบน
อ่ะฮะ ชัวร์นะอยู่ด้านบนอ่ะ
ชัวร์
อุ๊ย
นี่มันโยนแฟร์ใคร
มันตกใจว่าคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เห็นมันยิงบอทต่อหน้าไงเมื่อกี้ ให้กูล่อให้ไหม
อุ้ยข้างหน้า ข้างหน้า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  โอ้โหจะตายแล้ววะ ขโมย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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีซ้าย
กูโดนกูโดนกูโดนโอ้เออ เยอะเกินไอ้เหี้ย ตีเซตล้านอ่ะไอ้ดุ
ใช่
ใช่กูยิงตาย เอ็ม สี่
กูแม่ง รักเพื่อนเกินไป
เออไปอ่ะอยู่ดีวิ่งเข้ามาช่วยกูกลางสนามรบ
ปกติปกติกูไม่เคยเห็นมึงเข้ามาขนาดนี้ไอ้เหี้ย
นั่นดิแปลกเหมือนกัน
กูนึกว่าจะมายิงไอ้สัตว์วิ่งมาชุบ
ปกติกูปล่อยให้ตายเลยนะ ตลกเหมือนกัน
เอาเรื่องอยู่วะ
ไม่รู้คิดที่อะไรอยู่
เอ้ยอย่าเพิ่งรักเพื่อนเว้ยมือสไนก็ต้องเป็นแบบว่า คบเพื่อนไกล
เอาสไนมาเหรอ
ไม่ได้สไนไงเมื่อกี้เล่นสกาด้วยสัตว์ประเด็นอ่ะโคตรเฟลเลย
ๆอ้าว อ๋อ เมื่อกี้นึกว่ามึงเอามาสองกระบอกไอ้เหี้ย
เล่นอย่างนี้ก็ดีนะ
เห็นมึงบอกมึงเอากระสุนแดงลงอ่ะ
ตะกี้ยิงหัวมัน
เปล่ากูพูดไม่ใช่แหละ
ไม่ได้เอากระสุนลไม่ได้เอากระสุนลงกระสุนทองนะเฮีย
ที่เดิมโอโจ้ด้วย
อันนี้ปืนที่อะไรก็ไม่รู้ เอ็ม ยี่สิบสี่
แรงอยู่แรงอยู่ เข้าหัวเม็ดเดียวก็แตกแต่ต้องอยู่ในระยะหวังผลมันอะแปดสิบเมตรมั้ง
เฮ้ยเข้าละ พลาด
โดนไหม
โดนโดนนัดโอเค มันเข้าไปในอาคารที่มันมีคอมพิวเตอร์นะ
เฮ้ยข้างหน้าเรามี
มันยิงกันละ อะไรมีแต่เกลือ
ระวังตรงเนี้ย บอทข้างในเป็นบอท
กูล่อให้แล้ว thank you เป็นไงตายไหมตายไหม
โอ้โหเยอะมากไอ้สัตว์
ไอบอลตายเหรอยังโอเค
หลังรถ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยิงโดนเม็ด
หลังรถราคาเนี่ย
โอ้ยบอล ดุกมันจะตายดุกมันจะตายอะ ยิงยิงหลังหลังฟังหลังฟังหลังฟัง
เงินจุบัน
ตาย
โอ้โหกูตายว่ะไม่ทันโอ้โห
โอ้โห
เฮียอีกนิดเดียว
แม่งเลย
กูยิงมันอะเต็มเต็มเกาะสามเมตรอะเมื่อกี้
นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลเกิน นั่นแหละหลังรถนะ ไม่รู้ไปยังระวัง ใครร้องอ่ะ
มันไงตัวที่มึงยิงล้มอะ
มันไม่ตายเหรอ มันมีในโกดังด้วยน่ะในนั้นด้วยเฮ้ยมันมีคน
เฮ้ยมีคนมาร์กมึงอะ
mark มึง
ไปเลยบอล
มากูละ
ถือปืนไว้เลยเพื่อน
ไม่โดน ไปแล้ว
หลังต้นไม้ขวามือ
นั่นน่ะในพุ่มขวาพุ่มขวาพุ่มขวา
คุ้มขวาคุ้มขวา ซ้ายอีกนิดซ้ายอีกนิดนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
น่ะซ้ายในพุ่มนั้นน่ะเออนั่นน่ะเห็นไหม
กูเห็นแล้วแต่กูดูอยู่มันมันจะเล็งกูทางไหน
อ๋อโอเค
มันมีสองตัวไง
นั่นน่ะนั่นน่ะเอาแม่งก่อนเลย
โผล่แล้ว
อย่าโยกเดี๋ยวมันเห็น เฮ้ยมันเห็นแล้วปะ
ไม่มันยิงที
ยิงมั่วเหรอ
เออ
มันหัวนิดนึงดิ
เดี๋ยวดิ
โดนปะ
ไม่โดน
ชิบหายละ
ว้าสองตัวจบเลย ทำไมยิงไม่โดนวะงง
ก็เพื่อนเขาอยากเล่นเกมกับเราทำไมต้องไล่ไปนอนวะ
อ่ะเขาบอกว่าง่วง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 ก็ไปนอนแค่นั้นเอง
วันนี้จะรวยไหมว่า
เซตร้านสักชุดสองชุดดิ
เย็ดลูกกระสุนทอง
เนี่ยปืนมาละเสียงปืนมาละ
เป็นมึงอะ เสร็จแปมปืนแบบมึงเลย
บัตร My God
ใคร reload ไอ้ดุกมึง reload เหรอ
ข้างในนี้มีคน
โอเคพร้อมนะ
ถ้ามีมันน่าจะกด save ไปแล้วดิวะ อุ้ยเหี้ยของจริงไอ้สัตว์
ยิงกูอยู่เนี่ย อยู่ไหนยังไม่รู้เลย ระเบิดมึงเหรอ
เปิดกู ระวังนะ ระวังบนเนี้ย
โอเค
ไม่ได้เอายามาเนี่ยสัตว์ ระเบิดหมดอะ
เสียงได้ยินชัดสัตว์เก้าหมื่นอะ
ล้มตาย
นอนตาย
เรียบร้อย
มันเข้าหัวตายเลย
ไม่รู้มีอีกไหม น่าจะเกาะฉี่ เฮ้ย คารีโหลด
น่าจะเซตธรรมดา
โอเค
มีอีกปะเหมือนมีสองคนเลยว่ะ
ตาย โอ้โหปืนปืนดีมาก
ตายหมดเลยเหรอ
มึงไปต้องไปดูมัน นอนอยู่นั่นน่ะ
หมดแล้วเหรอ
ก็กูยิงมันตายอะ
มีแค่นี้เหรอ
ไม่รู้โดนหัวไหมแต่ตาย ไหน พี พี สิบเก้า แม็กร้อย หูฟังสองหมื่น โอ้โห เงียบจัด
มีคนหรือเปล่าที่กู mark อะ
มองไม่เห็น
บอท
มีเสียงอะบอทเหรอ
อืมบอท
อ้าว ออกกันแล้วเหรอ
ของเราเดียวมันไม่มีอะไรแล้ว
แค่ แค่ธรรมดาก็แบบ จะเล่นไม่ได้อะ ไอ้นี่แม่งเล่นหกนิ้ว เคยรู้จักอยู่คนนึงอะ เขาเล่นแบบว่ามือเดียวเลย แต่ว่าเล่นห้านิ้ว ใช่ เคยรู้จักอยู่คนนึง
เล่นใน
ใช่ อู้ ของทองว่ะ หกหมื่นห้า โอ้โห ไม่คุ้มเลย สามช่องด้วย
ถังน้ำมันด้วย
เดี๋ยวก็มีคนมามั้ง
ลืมซื้อแฟลชมา
ไม่ต้องเอามาบ่อยก็ได้ ฟงแฟดอะ เราไม่ได้แบบเซียนขนาดนั้น
เอาไว้ป้องกันตัว
เราต้องเป็นหัวแถวสิ เข้ามาแล้ว แต่ยังไม่เปิดนะ เข้ามาแล้วแต่ยังไม่เปิดเชฟ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันโดดเข้าไปข้างใน ปลดตัวไปได้
ไม่มีสไนด์เลย
บอกไม่เชยไง ดูว่ามันจะไปทางไหน
ตรงนี้บอทเยอะ จะรอไหม หรือว่า บอทมันเริ่มยิงกูอะ กูเปิดเซฟล่อนะ
เออไปเลยกูอยากรู้ที่นี่จะไปทางไหน อืมใช่ปะไม่ใช่นั่นบอท
โอ้โห ยิงหัวบอทไม่แตกว่ะ เงินสี่พันกับตุ๊กตาหมื่นหนึ่ง ได้ที่สแกนว่ะ มึงบอกมันอยู่ด้านหลังใช่ไหม เดี๋ยวกูสแกนให้
มันอยู่บ้านเนี้ย ตอนนี้หายไปแล้วนะไม่รู้มันออกประตูประตูแล้ว
เขียว
What the heck What the hell
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงสแกนผิดที่เลยไอ้โจ
เอ้า ไม่ได้บ้านข้างๆหรอ
นี่ไงมือที่กูติ๊กดิ
เชี่ย ชิบหายอะ
ตอนนี้มันก็ไปแล้วไม่เป็นไร กูไม่เห็นเลยเฉย
ไปแล้วมั้งกูไม่เห็นแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ ไม่รู้บอทหรือคน ไฟเหรอ
คนแหละไม่ใช่บอท
ลูกค้าใคร ชิบหายหมวกไอ้นั่น
ทำไมอ่ะ
หมวกเลยไอ้เชี่ยหมวกบอท
เฮ้ยเต็มเต็มเลยสัตว์ อื้อหือ
คนเหรอ
คนอยู่ทางฝั่งพวกมึงเลยอ่ะ
รู้แล้วคนเยอะกูได้ยินเสียงตีนเต็มเลย
ฝั่งทางกู
ไม่มันชาร์จกูละไอ้สัตว์
กูเนี่ย เฮ้ยมันชาร์จมึงแล้ว วิ่งหามึงหมดเลย
หายบอทเหรอ
บอลหลบบอลหลบโอ้โห
หลบเหี้ยไฟสามลูกไอ้สัตว์
อยู่ฝั่งด้านหลังหมดใช่ไหม
โอ้โหนี่เลยโอ้โหเต็มเลยสัตว์ หนูท่อเลยว่ะ
กูอยู่หน้าโรงแรมไอ้เหี้ย
โอ้โหถ้ากูมีสไนนะไอ้เหี้ย
เยอะไหม
สามตัว
เรียกไหม
เต็มเต็มทั้งนั้นเลยเรียกคำเหี้ยอะไร
ให้กูล่อให้ไหมแบบล่อให้มึงอยู่ตรงนั้น เอาไหมเดี๋ยวกูล่อให้
คุ้มอ่ะ
แล้วมึงเตรียมยิงหลังแล้วนะ
หลังเหี้ยอะไรกูอยู่ข้างหน้ามันเนี่ย
เออกูจะล่อให้ให้มันวิ่งมาหากูไง
อ่ะลองดิ
รู้ศพไอ้บอลอยู่เปล่าวะ
รู้อยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้ว มันรู้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยกูไม่เห็นเนี่ย ไม่ใช่ไม่เห็นเด็กกูยิงมันไม่โดนกูยิงมันไม่ได้
วิ่งล่อ อ่าติดกับกูแล้ว
ไอ้โจมันวิ่งขึ้นเขากันสี่ตัวพ่อมึงตาย
สี่ตัว
ไอ้สัตว์
เตรียมพร้อมเลย <laughs>
มันวิ่งไปหามึงกันลืบเลย
เตรียมพร้อมเลยมันวิ่งมาหากูเนี่ย โอ้โหรู้ศพ อ้าว
ไอ้ยี่ดุกแต่ดำทั้งตัวไอ้สัตว์
แล้วกลัว
โอ้โหดำทั้งตัว
ไปแล้ว
ไปเถอะไอ้เหี้ยสี่ตัวมึงทำอะไรไม่ได้หรอกปืนก็ไม่ได้ปืนดีขนาดนั้น
สี่ตัว
หึ
โอ้ my god
เสียงมาว่ะ
เอาดิพยายามใจเย็นเนี่ย
โหเต็มเลยโอ้โห
ปืนอะไรของมึงเนี่ย
ปืนดำขาไง
ไอ้เหี้ยไม่ได้เลย
มันชิดไปไง
ปืนแม่งเบี่ยง
ใช่เมื่อกี้
ปืนยาวเกิน เอาไม่ใช่กูด้วยมันรอผู้เล่นอื่น
รีบขอโทษจังวะ เอาวิ่ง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 ดูดิดูดิมีคนเปล่า
เอาตรงนี้เลยเหรอเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
หรือว่าจะมีว่าไง
บอท
โอเค นี่นี่กูเห็น กูไปดูคลิปเข้ามาคนที่เล่นสไนป์เทพๆอ่ะ มันวิ่งไปทางนึง
ฮะ
วิ่งไปทำไมอะ
ซุ่มไง นี่แล้วก็เล็งตรงนี้เลยเห็นทุกอย่าง
เออเป็นไปได้ อุ้ยระเบิดสตันต้องสุดยอดไปเลย มีสี่ลูกจะได้ใช้หรือเปล่าอุ้ยเลเซอร์ไอสัตว์เลเซอร์สามหมื่น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชุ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 บไปของแดงดิ เออไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูฝันว่ากูได้ยูโทเปีย
ไม่ใช่มันหลอนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริงไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่เอาเกมมันปนหมดแล้วเฮ้ยมาละ
โดนไหม
โดนไปตัวนึงอุ้ยแตกไอ้สัตว์โคตรโหด
แตกเลยเหรอ
เออ
เอาเรื่อง
มันมีตัวนึง
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
เห็นละเห็นละ
ไอ้ตรงตรงที่กู mark อะแต่ตรงเนี้ยแตก ตรงเนี้ยมีตัวนึง มันไม่เห็นกูหรอกเพราะกูอยู่ไกลมาก
อย่างไรวะใครเดิน
ไม่น่าใช่กู
มีคนอยู่ในบ้าน โจมีคนในบ้าน ไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนข้างในยิง มีอีกนะมีอีกนะ ตายตาย
กูมองไม่เห็นเลย อู้กูตายโอ้โห กูยิงมันไม่ตายเพื่อน
ตายโอ้เหี้ยเอ้ยมีอีกมีอีก
เยอะเกิน
โอ้กูยิงไปสองตัว เออ
ไอ้เหี้ยพอเห็นแล้วยิงมันแล้ว
ตกอีก
ไอ้เหี้ยมากันเยอะเกิน
มึงพกกระสุนทองมาดิ ไม่ไปไหนกันหมดวะ
โลภปะล่ะไปไปเก็บ หรือไม่แก้ไม่ก็มันตายหมดแล้วตรงนั้นอะ
ไม่ไม่เอา มึงก็ต้องเคลียร์ ไม่มันก็ตกเลือดตายเพราะกูยิงหนักอยู่
ปืนทิ้งได้ป่าวะ
ทิ้งได้
แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ของแล้ววะ
ทิ้งไอ้ปืนเหรอ
เออ
ทิ้งแล้วก็จำไว้
ไว้แถวนี้แล้วกัน
ไม่ก็ใส่กระเป๋าไว้อะใส่กระเป๋าแล้วก็ทิ้งใส่กระเป๋ามันจะ mark ไว้
กระเป๋ายักษ์กันดิไอ้กระเป๋ากูไม่ได้ใหญ่เลย ดูดิ
เอาวะ
ทิ้งไว้ตรงนี้จำต้นไม้ไว้
ยัดได้ปะ
มาร์คทิ้งไว้คลิกขวาไว้
โอ้โหมันดังไม่มันมามาทิ้งกระเป๋าปุ๊บมันโชว์เลย จะเอแม่งรูทอยู่ไอ้สัส
มันก็ต้องเดาทางกันแล้วล่ะ
แล้วแล้วก็จะ
มึงต้องหยิบปืนก่อนเลยอันดับแรก
แล้วก็ ใช่ แล้วก็จะพูดว่าไอ้เหี้ยกูน่าจะเอาปืนมาอะไรอย่างงี้
โอเค
อุ้ยไอ้ยไม่ใช่หมด อีกแม็กนึง
นี่ โอเคโอเคโอเค
ใช่ ไอ้ดุกก็โดนลีโอยิงตายเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยลีโอก็ตายแสดงว่าตายห่ากันหมดแล้วนี่หว่า
ใช่ก็นั่นแหละเหลือตัวเดียวที่กูบอก
เอ้าแล้วมึงตายตอนไหนกูตายก่อนมึงเหรอ
กูตายก่อนมึง กูยิงมันอะตอนแรกมันล้มเว้ย
ไอ้ลีโอใครโดนใครฆ่ามึงเหรอ
โดยบอลฆ่า
อ้าว
หมื่นสาม
เป็นไง
เออแพงนั่นอ่ะ
Incursion นี่ศพสามศพก็อยู่นี่หมดนี่หนึ่งสองสาม
มีตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
อยู่ด้านใน เฮ้ยไปดูตรงรถดิตรงรถแดงอะ
ไหนอะ
เอ่อไอ้วันตรงรถแดงตรงบ้าน
ตรงรถมีคน ไอตัวไอตัวนั้นอะที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยโดนเขาลุมยิงตายฮะ
นะ ใช่
กดจด ไอ้ ยากขนาดนี้ไอ้สัตว์ได้ออกไปแค่เจ็ดแสนไอ้เหี้ย
บอกว่าลงทีวีจบเลยพวกเรา ตายเอาไม่ใช่ไม่ใช่